รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ๙ไกล-ได้สาระที่ช่อง 9 MCOT HD ซึ่งจะมีเนื้อหาสาระที่น่ารู้แล้วก็ก้าวหน้าทันสมัยมาฝากให้ท่านได้ติดตามกัน เป็นประจำทุกวันจันทร์ เวลาประมาณบ่าย 2:20 น.นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะ พาไปไกลนิดนึงครับ ไปถึงจังหวัดเลยครับ ช่วงแรกก็จะพาท่านไปติดตามดู เขาจัดกิจกรรมสำคัญครับ ที่บ้านปากมั่ง ตำบล หาดคำพีอำเภอปากชม ซึ่ง ภาคีเครือข่ายประชาชนลุ่มน้ำโขงเนี่ยนะครับเขาได้ร่วมกันจัด โครงการที่เรียกว่า อนุรักษ์ภูมินิเวศ ลุ่มน้ำโขง โดยมีการเชิญนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ไปหลายท่านทีเดียวนะครับโดยเฉพาะยิ่งผู้สนับสนุนตรงนี้ก็คือสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช. และวันนี้เขาก็เลย มีพิธีในนั้นที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไปร่วมงานเนี่ยนะครับ ร่วมกันนะครับกับแขกที่ชาวบ้านที่ไป ออกแรงทำกับข้าวเลี้ยงดูเนี่ยนะครับ ร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาครับ เป็นหมื่นตัวเลยนะเห็นว่าเกือบแสนเห็นจะได้นะครับสำหรับที่มาที่ไปของการจัดกิจกรรมที่มีการอนุรักษ์ ภูมินิเวศของลุ่มน้ำโขงเนี่ยนะครับก็เป็นเพราะว่าชาวบ้านเขา มีความเห็นว่าน่าห่วงกังวลอย่างยิ่งสำหรับโครงการก่อสร้างเขื่อนสารคาม ของสปป.ลาวซึ่ง เห็นว่าที่ตั้งเนี่ยนะครับกำหนดไว้อยู่ห่างจากชายแดนไทยประมาณกิโลครึ่งนิดๆเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลย กลัวว่าถ้าหากว่าเจ้าของโครงการเขาไม่สามารถที่จะส่งรายงานการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมให้ฝ่ายเราได้พิจารณากันอย่างชัดเจนเดี๋ยวจะตกหล่นไปโดยเฉพาะยิ่งนะครับอาชีพหนึ่งก็คือประมงเขาก็เลยต้องแสดงให้เห็นว่า นี่ประชาชนชาวไทยริมน้ำโขงเริ่มที่จังหวัด เลยเนี่ยนะครับที่น้ำโขงไหลจากลาวมาเป็นพรมแดนให้เนี่ย ก็ทำอาชีพประมงอยู่เป็นประจำตั้งแต่บรรพบุรุษเลยว่ากันอย่างนั้นเขาก็เลยพาทีมงาน ๙ไกล-ได้สาระออกไป ติดตามดูครับผลการวางเบ็ดหรือว่าวางอวนแหอวนเราไว้เนี่ยนะครับมีปลามี ให้จับให้มาขายแล้วก็มาบริโภคกันด้วยนี่คือสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงก็เลยไปได้ภาพที่น่าสนใจตรงนั้นมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันครับไหนๆก็ล่องเรือในลำน้ำโขงกันแล้วนะครับชาวประมงใจดีก็เลยพาคณะของเราเนี่ยแวะขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศยามเย็นบนดอนแห่งหนึ่งกลางลำน้ำโขงด้วยครับ ดอนที่ผมยืนอยู่นี้มีชื่อว่าดอนซีนะครับซึ่งก็เป็น พื้นที่ที่อยู่กลางลำน้ำโขงติดกับร่องน้ำลึกเลยระหว่างไทยกับสปป.ลาว เหตุที่มาตรงนี้ก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับมีการจัดกิจกรรมในโครงการกองทุนเพื่อการอนุรักษ์ภูมินิเวศภูมิภาคลุ่มน้ำโขงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการโขงเลยชีมูลที่สทนช.กำลังดูแลให้เดินหน้าอยู่ในปัจจุบันเดี๋ยวผมพาท่านไปติดตามรายละเอียดในรายการก้าวไกลได้สาระครับ
เครือข่ายภาคประชาชนมีความสำคัญที่จะบอก ไปยังประเทศที่จะพัฒนาไฟฟ้าพลังน้ำว่า เพื่อแจ้งเตือนไปยังผู้พัฒนาโครงการให้วางมาตรการล่วงหน้าไม่ใช่เป็นการแก้ไขการพัฒนา ไฟฟ้าพลังน้ำในแม่น้ำโขงอะไรที่เราเห็นด้วยกระทบไม่มากนักเรายินดีสนับสนุนเต็มที่นะแต่ตรงนี้เองสารคามเองเนี่ย ในเมื่อภาคประชาชนยังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เสนอผลการศึกษามาเนี่ยมันมีความถูกต้องแล้วก็มีความทันสมัยขนาดไหนเพราะการศึกษามานานแล้วจะเห็นว่า โลกมันเปลี่ยน เรื่องของระบบนิเวศเปลี่ยนนั่นก็หมายความว่าบางครั้งเองสิ่งที่ทำในเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่สอดคล้องตอนนี้แล้วแล้วที่สำคัญน้ำเองจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาระดับเองจะเปลี่ยนแปลงขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลาซึ่งตรงนี้เองก็ทางรัฐบาลเองหรือท่านพลเอก ประวิตรเองท่านก็ให้ความสนใจนะให้ความใส่ใจเป็นกรณีพิเศษต้องมีมาตรการเข้มไม่เพียงแต่สถาบันศึกษาเท่านั้นหากว่าคนในพื้นที่ทั้ง8จังหวัด ต้องการที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็งเรื่องอันเนื่องมาจากผลกระทบจากแม่น้ำโขงให้เสนอแผนงานมาได้ ยกฐานะยกระดับมาเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาแบบบูรณาการ ไม่ใช่กรมประมงแก้อย่างเดียวไม่ใช่กรมเจ้าท่าแก้อย่างเดียวไม่ใช่กรมชลแก้หลายหน่วยงานต้องช่วยกันแก้รวมถึงท้องถิ่นและเครือข่ายด้วยซึ่งตรงนี้เองเป็นโอกาสดีมากๆนะครับที่รัฐบาลเองให้ความสำคัญและใส่ใจมาก
เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งยังมีเรื่องราวน่าสนใจของเขื่อนสารคามในเบรกที่2ครับ ท่านกำลังติดตามก้าวไกลได้สาระจากช่อง 9 MCOT HD นะครับ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์เวลาประมาณบ่าย 2:20 น.มีเนื้อหาสาระ ที่น่าสนใจทีเดียวโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการพัฒนาโดยใช้สายน้ำโขงเนี่ยนะครับมาผลิตกระแสไฟฟ้าซึ่งตรงนี้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นโครงการของบ้านเราแต่เป็นโครงการของสปป.ลาวแล้วก็เผอิญที่ตั้งโครงการเขื่อนที่มีชื่อว่า สารคามเนี่ยนะครับอยู่ห่างจากชายแดนไทยไม่ถึง 2 กิโล เพราะนั้นความห่วงกังวลในเรื่องผลกระทบข้ามพรมแดนย่อมต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนจะมีรายละเอียดยังไงบ้างนั้น ดร.สมเกียรติประจำวงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำพาคณะสื่อมวลชนรวมทั้งทีมงานของรายการก้าวไกลได้สาระเนี่ยขึ้นไปบนสกายวอล์กที่บ้านท่าดีหมีอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย แล้วก็อธิบายให้เห็นอย่างจุดนู้นจุดนี้ประเด็นนั้นประเด็นนี้มากมายติดตามกันได้เลยครับ
สิ่งที่เราห่วงก็คือว่า เมื่อมี เขื่อนตรงนี้ขึ้นมาแล้วปั๊บเนี่ยร่องน้ำลึกจะเปลี่ยนหรือเปล่าอันนี้คือส่วนที่เราเป็นห่วงนะครับอันที่สองคือแม่น้ำเหืองตรงนี้ใช่ไหมครับ สิ่งที่เราได้รับข้อมูลมาเนี่ย มันไม่ถึงอาณาเขตประเทศไทย ที่ผลกระทบที่การศึกษา นะครับซึ่งจะมีเฉพาะใกล้ๆกับแม่น้ำเหืองเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น จากนี้ไปเลยไปเนี่ยนะครับเห็นว่าเรายังไม่รู้ว่า หลังจากแม่น้ำเหืองไปเนี่ยจะมีผลกระทบมากน้อยขนาดไหน เราจึงให้คนที่ออกแบบคนที่พัฒนาเนี่ย ไปหาข้อมูลทำการทดลองให้ชัดเจน ว่าเมื่อมีการสร้างเขื่อนแล้วปั๊บเนี่ยนะครับจะมีระบบป้องกันยังไงบ้างนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่อยู่ทางท้ายน้ำ8จังหวัดที่เราได้รับอาจจะรับผลกระทบในปัจจุบันซึ่งผลกระทบที่ว่านี้เราไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรกันแน่ เพราะฉะนั้นหน้าที่ต่อไปก็คือว่าต้องมีการเก็บข้อมูลอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของการเก็บข้อมูลตะกอนเก็บข้อมูลของปลาเก็บข้อมูลของระบบนิเวศความหลากหลายทางพืชทางความหลากหลายทางสัตว์น้ำนะครับเพื่อให้มีตัวเปรียบเทียบ ก่อนและหลังมีโครงการเพราะฉะนั้นเรียนว่าตอนนี้เองเรายังไม่ทำประชาคมภายในประเทศ เพราะเราต้องการข้อมูลจากฝั่งของ MRCS หรือฝั่งลาวให้ชัดเจนก่อนนะครับเราถึงจะเริ่มทำนะครับเราก็มั่นใจว่าสิ่งที่เราเสนอไปเนี่ยไม่เหลือบ่าฝ่าแรงในการที่จะหาข้อมูลอาจใช้เวลาอยู่บ้างแต่เพื่อความยั่งยืนผมคิดว่ามีความจำเป็น
หากว่าเป็น ผู้ที่ติดตามเรื่องนี้ก็จะ สามารถเข้าใจได้ รายการของเราก็เลยจะนำเสนอเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องโครงการเขื่อนที่ในลำน้ำโขงนี้ให้ท่านได้ติดตามกันในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณที่ติดตาม ก้าวไกลได้สาระสำหรับวันนี้พบกันใหม่ในวันจันทร์ต่อไป วันนี้เวลาหมดแล้ว สวัสดีครับ